จังหวัดสกลนครค่ะลงพื้นที่ตรวจร้านขายปลีกก๊าซหุงต้มหลังได้รับการร้องเรียนนะคะว่าพบน้ำหนักหายเฉลี่ย 2 กิโลกรัมต่อถังค่ะสั่งปิดร้านนะคะพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ นายธวัชชัยตูมน้อยหัวหน้าช่างตวงวัดจังหวัดสกลนคร นางสาวอรวรรณทิพย์ม่อมนักวิชาการพาณิชย์จังหวัดสกลนครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะได้เข้าตรวจสอบร้านจำหน่ายขายปลีกก๊าซหุงต้มแห่งหนึ่งนะคะในเขตเทศบาลนครสกลนครค่ะหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะว่าร้านแห่งนี้ล่ะค่ะเมื่อนำถังไปใช้ในครัวเรือนและสถานประกอบการแล้วพบนะคะว่าก๊าซหมดไวกว่าปกติจึงสงสัยค่ะว่าน้ำหนักที่ได้อาจไม่เต็มปริมาณของถังก๊าซที่กำหนดไว้ค่ะ
ซึ่งเมื่อทางเจ้าหน้าที่นะครับเดินทางไปถึงร้านดังกล่าว พบว่ากำลังเปิดให้บริการ จึงแสดงตนต่อพนักงานของร้าน อาศัยอำนาจหน้าที่ของนายตรวจชั่งตวงวัด ขอตรวจสอบตามที่มีการร้องเรียน โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องตรวจสอบ โดยมีการบันทึกภาพทุกขั้นตอนไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจึงนำถังก๊าซหุงต้มขนาดต่างๆ ภายในร้านที่ให้บริการนะครับ ซึ่งยังปิดผนึกฝาถังอยู่ โดยการสุ่มชั่งตวงปริมาณก๊าซหุงต้ม ปรากฏว่าจากการตรวจสอบถังก๊าซขนาด 15 กิโลกรัม น้ำหนักหายไปเฉลี่ยถึง 1.8 ถึง 2.5 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งปกติแล้วนะครับ เราจะอนุญาตให้บวกลบได้ไม่เกิน 1.5 ถึง 3 ขีด แต่อันนี้หายไปเป็นกิโลเลยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่ารวมน้ำหนักถังกับก๊าซจะต้องไม่ต่ำกว่า 31.1 กิโลกรัม กรณีนี้นะครับถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงทำการบันทึกหลักฐาน พร้อมส่งพนักงานของร้านนะครับ ไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนคร
และได้แจ้งต่อเจ้าของกิจการนะคะเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยค่ะและสั่งปิดสถานประกอบการที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยครั้งนี้นะคะถือเป็นการกระทำผิดครั้งที่2แล้วนะคะซึ่งจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายถึงที่สุดค่ะส่วนการขยายผลจะทำการตรวจสอบว่าก๊าซดังกล่าวนี้นะคะไปรับบรรจุมาจากที่ใดค่ะก็จะไปตรวจสอบในส่วนนี้ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะในระยะนี้นะคะราคาก๊าซผันผวนขึ้นลงนะคะผู้ประกอบการบางรายได้ฉวยโอกาสนี้เอาเปรียบผู้บริโภคถือเป็นการซ้ำเติมประชาชนและเมื่อมีการร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าตรวจสอบทันทีหากพบการกระทำผิดก็จะไม่ละเว้นอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ข้าวของก็แพงนะคะอาหารการกินร้านค้าต่างๆก็ขึ้นราคา
ครับ อา
อย่าถือโอกาสนี้ฉวยโอกาสเลยนะคะ
ครับ
คือเข้าใจว่าก๊าซหุงต้มเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะสถานประกอบการที่ค้าขายอาหารนะคะยังไงก็ถ้าเกิดตรวจ
ใช่ ครับ
เจอหรือว่าสงสัยอะไรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างทันทีค่ะ
ครับ ครับ